โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับเป็นกลางสัปดาห์ที่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคลิปนี้จัดมา 3 คู่เหมือนเดิมครับไปเริ่มที่เวลา 1:30 กันก่อนนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีเบรนท์ฟอร์ดมี 13 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไบรตันมา 2-0 ครับตัวหลักๆมาเทียสยันเซนคุมตรงกลางนะครับ3แนวรุกโยอันวิสซ่าบิยองเอ็มบิวโมและกองหน้าเป็นเอวานโตนี่นะครับที่กลับมายิงประตูได้ในขณะที่เชลซีของแกรมพอตเตอร์ครับมี 19 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดบุกชนะแอสตันวิลล่ามา 2-0 นะครับการจัดทัพก็น่าจะยึดมาจากชุดนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะเมสันเมาส์นี่เข้าฝักจริงๆนะครับเหมาคนเดียว 2 ลูกนอกเหนือจากนั้นก็มีมาเตโอโควาซิชคุมตรงกลางนะครับมีราฮิมเซอร์ลิงมีคายฮาวเวร์ดแล้วก็เปียร์บริกโอบาเมยังยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้นะครับเชลซีบุกชนะ 2-0 เบรนท์ฟอร์ดก็บุกชนะ 4-1 ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เชลซีบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเชลซีของแกรมพอตเตอร์เนี่ยชนะมา 5 นัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับเรียกว่าหลังจากที่เสมอเกมแรกหลังจากนั้นพอตเตอร์พาเชลซีชนะรวดเลยครับเกมรับค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับผมว่าอาจจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับเชลซีครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดก็มาท็อปฟอร์มในเกมล่าสุดแต่ว่าผมว่าทีเด็ดทีขาดก็ยังดูดีกว่าครับบอลชั่วโมงนี้เนี่ยทีเด็ดทีขาดสำคัญมากครับวัดใจไปที่เชลซีครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มเชียร์เชลซีคู่ต่อมาไปที่เวลา 1:30 อีกคู่หนึ่งนะครับนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลมี 15 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 0-0 นะครับต้องเช็คในรายของอลองแซงมักซิแมงครับที่เหลือก็น่าจะยกชุดมาจากเกมกับแมนยูนะครับบรูโน่กิมาไลส์เล่นได้อย่างโดดเด่นมีเจลลิงตันนะครับมีมิเกลอาเมรอนจาคอบแรมซี่ครับอาจจะคอบเมอร์ฟี่นะครับกองหน้าเป็นคาร์ลวิลสันเหมือนเดิมในขณะที่เอเวอร์ตันมี 10 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 ครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์มา 0-2 นะครับแฟรงค์แลมพาร์ดก็ยังต้องพยายามกระตุ้นทีมต่อไปครับสภาพทีมก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าข่าวดีคือแอนโทนีกอร์ดอนครับปีกดาวรุ่งเนี่ยจะพ้นแบนกลับมาช่วยทีมนะครับร่วมกับเดมาไลเกลหน้าเป้าเป็นนิวเมาเปแล้วก็ตรงกลางมีพวกอเล็กซ์อีโบบี้อิดิซ่ากานาเกเหมือนเดิมนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะ 3-1 เอเวอร์ตันก็เปิดบ้านชนะ 1-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมนิวคาสเซิลถูกยกให้เหนือกว่านะครับผมว่าทรงบอลนิวคาสเซิลดูดีมากๆนะครับเอาง่ายๆเกมที่ไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนัดที่แล้วก็เล่นได้ดีเกือบชนะด้วยซ้ำไปครับในขณะที่เอเวอร์ตันต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ขาดความมั่นใจนะครับแพ้มา 2 เกมติดผมว่าที่เด็ดที่ขาดยังเป็นของนิวคาสเซิลครับดูแล้วเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คจะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อย 1 ประตูและอาจจะมากกว่านั้นเชียร์นิวคาสเซิลนะครับ ปิดท้ายตี 1:30อีกคู่หนึ่งครับบอร์นมัธจะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันบอร์นมัธมี 13 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดบุกเสมอฟูลแลมมา 2-2 นะครับตัวหลักๆเจฟเฟอร์สันเลอมาลูอิสคุกฟิลิปบิลลิงโดมินิกโซลันกี้นะครับยืนเป็นกองหน้าเหมือนเดิมในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันมีแค่ 8 คะแนนจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมมา 1-1 นะครับเจมส์วอร์ดพราวโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่ครับข้างหน้ามีอดัมอาร์มสตรองเชอดัมครับเป็นตัวทีเด็ดเจอกันหนล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลที่แล้วนะครับปรากฏว่าเซาท์แฮมป์ตันนี่บุกชนะมา 2-0 นะครับบอร์นมัธก็บุกชนะ 3-1 ครับแน่นอนบอร์นมัธเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาครับก่อนเกมไปไปมาๆนี่ใกล้เคียงสูสีเขายกให้เซาท์แฮมป์ตันเป็นต่อเล็กน้อยด้วยซ้ำไปแม้ว่าจะบุกมาเยือนนะครับอย่างไรก็ตามครับจริงๆจะว่าไปบอร์นมัธเหนียวแน่นนะครับชั่วโมงนี้ไม่แพ้มา 6 นัดติดต่อกันในลีกแม้ว่าจะหนักไปทางเสมอก็ตามครับเกมแบบนี้ผมว่าวัดใจบอร์นมัธในถิ่นดีกว่าครับเซาท์แฮมป์ตันฤดูกาลนี้ไม่แน่นอนครับเชียร์บอร์นมัธจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่ 1 ก็ 3 แต้มครับสรุป 3 ทีมนะครับผมชอบไปที่เชลซี นิวคาสเซิลและบอร์นมัธแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย